สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องฟ้าสูตรหวยพารวยค่ะ วันนี้น้องฟ้าก็มากับสูตรยี่กีสองห้าห้านะคะ ก็เป็นยี่กีออกทุกห้านาทีค่ะ วันนี้มากับจับวินบนนะคะเจ็ดตัวค่ะ ก็คือ สี่สิบสอง ต่อรอบ บวก ห้าสิบ ค่ะ เพราะว่าบาท เก้าสิบสอง นะคะ ทีนี้เราก็มาดูรอบนะคะ น้องฟ้าเริ่มตั้งแต่รอบที่หนึ่งร้อยหกสิบหกค่ะ ก็เอามาจากในนี้นะคะ ของวันที่ สิบห้า ตุลาคมค่ะ น้องฟ้าเลือกมาตั้งแต่รอบที่ หนึ่งร้อยหกสิบหก ค่ะ ก็คือตอนเวลาประมาณ สองทุ่มนะคะ จนถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เลยนะคะ สูตรน้องฟ้าก็จะใช้ สาม ตัวบนค่ะ อันนี้คือ สอง ตัวล่างนะคะ แต่น้องฟ้าจะดูแค่ สาม ตัวบนค่ะ ดู สาม ตัวบนนี้นะคะ นำสามตัวบนนี้นะคะ บวกกันค่ะ เมื่อได้ผลแล้วนะคะ ค่อยไปบวกสองคงที่ค่ะ บวกทุกรอบนะคะ เลขสองเป็นเลขคงที่เอาไว้บวกทุกรอบค่ะ ยกเว้นนะคะ ก็จะมียกเว้นค่ะ ถ้าบวกกันได้ศูนย์กับห้านะคะ จะเริ่มที่สองตัวนี้เลยนะคะ ไม่ต้องมาบวกสองคงที่ค่ะ ก็มาดูสูตรกันเลยค่ะ สี่บวกเก้าเป็นสาม สามบวกห้าเป็นแปดค่ะ แปด บวกกับสองนะคะ ก็จะได้ศูนย์ค่ะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ค่ะ เจ็ดตัวนะคะ ทีนี้นะคะ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่จับวินไม่เป็น เดี๋ยวน้องฟ้าจะเขียนให้ดูนะคะ ตัวอย่างจับวินค่ะ ชุดนี้เลยนะคะ ชุด ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ เริ่มที่ศูนย์นะคะ จับไปด้านขวาอย่างนี้ค่ะ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ค่ะ จากนั้นขยับมาเลขหนึ่งค่ะ แล้วก็จับไปด้านขวานะคะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก สอง สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สาม สี่ สาม ห้า สาม หก สี่ ห้า สี่ หก และก็ห้า หก ค่ะก็นำชุดนี้นะคะ ไปกดสองตัวบนและกดกลับเท่านั้นค่ะ จากนั้นก็บันทึกโพยไว้นะคะ จะได้ดึงมาใช้ง่ายๆค่ะ เลขบนค่ะ สอง สี่ ก็คือมีเลขสองกับเลขสี่แบบนี้นะคะ ก็จะจับคู่ สอง สี่ ตัวนี้ค่ะ เลขเข้านะคะ ออก สอง สี่ ค่ะ เลขเข้าตัวนี้นะคะ ทีนี้เราก็ไปดูรอบถัดไปกันเลยค่ะเจ็ดบวกสองเป็นเก้าค่ะ เก้าบวกสี่เป็นสาม สามบวกสองเป็นห้าค่ะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง นะคะ รอบ หนึ่งหกแปด ออก ห้าเก้า มีห้าค่ะ มีเก้าค่ะ ก็จะเข้านะคะ ห้าเก้า เก้าบวกห้าเป็นสี่ สี่บวกเก้าเป็นสามค่ะ สามบวกสองเป็นห้า ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งค่ะ รอบนี้ออกเก้าศูนย์ค่ะ มีเก้า มีศูนย์ ก็คือเลขเข้านะคะ ห้าบวกเก้าเป็นสี่ สี่บวกสองเป็นหกค่ะ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองนะคะ รอบนี้นะคะ ออกศูนย์ หนึ่ง มีศูนย์ มีหนึ่งนะคะ ก็เลขเข้าค่ะ หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดค่ะ เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ออกเก้าสามค่ะ มีเก้า มีสาม ก็เก้าสามนะคะ ลืมเขียนค่ะ รอบนี้ก็จะบวกมาอีกห้าสิบนะคะ บวกมาห้าสิบ แปดบวกเก้าเป็นเจ็ดนะคะ เจ็ดบวกสามได้ศูนย์ค่ะ ศูนย์เริ่มที่ศูนย์เลยค่ะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกค่ะ ออกสามศูนย์ค่ะ มีศูนย์ มีสามนะคะ สามศูนย์เลขเข้าค่ะ ก็บวกมาอีกห้าสิบนะคะ รอบนี้ค่ะ สองบวกสามเป็นห้า ห้าใช้ห้าเลยค่ะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง รอบนี้ออกห้าเจ็ดค่ะ มีห้า มีเจ็ดนะคะ ห้าเจ็ดเลขเข้าค่ะ บวกมาอีกห้าสิบ เก้าบวกห้าเป็นสี่ สี่บวกเจ็ดเป็นหนึ่งค่ะ หนึ่งบวกสองเป็นสาม สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะคะ รอบนี้ค่ะ ออกเก้าสาม มีสาม มีเก้าค่ะ ก็เก้าสามเลขเข้านะคะ ห้าบวกเก้าเป็นสี่ สี่บวกสามเป็นเจ็ดค่ะ เจ็ดบวกสองเป็นเก้าค่ะ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะ รอบนี้ค่ะ ออกแปดสองนะคะ ไม่มีแปดค่ะ มีแค่สอง รอบนี้ก็จะเป็นรอบแรกที่หลุดนะคะ ก็จะลบสี่สิบสองค่ะ เก้าบวกแปดเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองเป็นเก้าค่ะ เก้าบวกสองเป็นหนึ่งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะคะ รอบนี้ออกหกสามค่ะ มีสาม มีหกนะคะ ก็เข้าค่ะ หกสามเลขเข้า บวกมาอีกห้าสิบค่ะ หนึ่งบวกหกเป็นเจ็ดค่ะ เจ็ดบวกสามเป็นสิบใช้ศูนย์ ศูนย์ใช้ศูนย์ได้เลย ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก รอบนี้ออกสามหนึ่งค่ะ มีหนึ่ง มีสามนะคะ สามหนึ่งเลขเข้าค่ะ หกบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์ค่ะ ใช้ศูนย์เลย รอบนี้ค่ะ ออกหกสองนะคะ มีสอง มีหกค่ะ ก็เข้านะคะ หกสอง ห้าบวกหกเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกสองเป็นสามค่ะ สามบวกสองเป็นห้านะคะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะคะ รอบนี้ค่ะออกแปดหนึ่งค่ะ มีแปดมีหนึ่งนะคะ แปดหนึ่งเลขเข้าค่ะ สี่บวกแปดเป็นสองค่ะ สองบวกหนึ่งเป็นสาม สามบวกสองเป็นห้าค่ะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งค่ะ รอบนี้นะคะออกสี่หกค่ะ มีหกแต่ไม่มีสี่นะคะ ก็จะเป็นรอบสองที่หลุดค่ะ ลบสี่สิบสองนะคะ เจ็ดบวกสี่เป็นหนึ่งค่ะ หนึ่งบวกหกเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองเป็นเก้าค่ะ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ รอบนี้ค่ะออกหนึ่ง สามค่ะ มีหนึ่งมีสามนะคะ ก็เลขเข้านะคะ บวกมาค่ะรอบนี้ ห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกสามเป็นเก้าค่ะ เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดใช้หนึ่งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะคะ รอบนี้ออกหนึ่ง เจ็ดค่ะ มีหนึ่งมีเจ็ดนะคะ ก็เลขเข้าค่ะ มาดูรอบนี้ค่ะ สามบวกหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกเจ็ดเป็นหนึ่งค่ะ หนึ่งบวกสองเป็นสามค่ะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ทีนี้เรามาดูรอบหนึ่งร้อยแปดสิบสามนะคะ ออกอะไรนะคะ รอบหนึ่งร้อยแปดสิบสามนะคะ ออกหกเจ็ดสามล่างสี่ห้าค่ะ บนหกเจ็ดสามล่างสี่ห้านะคะ หกเจ็ดสามล่างสี่ห้านะคะ เพราะฉะนั้นนะคะก็ออกเจ็ดสามบนค่ะ ก็มีเลขสามเลขเจ็ดนะคะ เพราะฉะนั้นรอบนี้นะคะ เจ็ดสามนะคะ เข้าค่ะบวกมาอีกห้าสิบนะคะ ก็ได้มาในรอบสุดท้ายนะคะ ยี่กีสองห้าห้านะคะน้องฟ้าก็วางแนวทางในกลุ่มนะคะ หากพี่ๆสนใจเข้ากลุ่มยี่กีก็สามารถทักหาน้องฟ้าได้เลยนะคะ ขอบคุณที่กดไลค์กดติดตามช่องของน้องฟ้าค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ